กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับจริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องมา ร่างแล้วก็เสนอกันใหม่ พระราชบัญญัติ 2542 ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วก็ดีอยู่แล้ว เหตุที่ต้อง มาร่างพระราชบัญญัติใหม่นี้ก็คือว่า คณะปฏิวัติคสช.ใช้เป็นข้ออ้างในการปฏิวัติว่าจะต้องปฏิรูปประเทศ ปฏิรูปตำรวจ ปฏิรูประบบราชการ ปฏิรูปการศึกษา จึงเป็นที่มาของ การปฏิรูปการศึกษาโดยรัฐธรรมนูญปี 260 วันนี้มีถึง110ละมาตราครับท่านประธาน110 มาตรานี้นะครับ ปัญหาคือมาตรา 8 เนี่ย คือ110 มาตรานี้มีอะไรก็ยัดเยียดเข้าไปเหมือนปลากระป๋องนะครับ ผมตั้งชื่อว่าเป็นพระราชบัญญัติปลากระป๋อง อัดเข้าไปครับ อันไหนดีก็ใส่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 เข้าไปเป็นรายละเอียดทั้งนั้น เป็นพระราชบัญญัติแรกที่มีแต่รายละเอียดแล้วก็กลัวว่า จะทำให้หลายกลุ่มหลายพวกเสียผลประโยชน์ท่านประธานครับ ก็มาที่มาตรา 8 เลยครับ มาตรา 8 ที่ทุกคนนะครับไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ มันเปล่าประโยชน์ที่จะไปเขียนถึงเด็กที่เพิ่งเกิด เด็กเกิดมาแล้วก็อายุแค่1 ปีเนี่ยคุณก็ไปดูแลควบคุมเขาแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรกับพระราชบัญญัติการศึกษาครับ มันอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่ก็ได้เศรษฐีไปจนถึงยาจกคนยากคนจน การดูแลก็แตกต่างกันเอามาเขียนในพระราชบัญญัติทำไม ท่านประธานครับ ช่วงวัยที่2เมื่อมีอายุ เกิน1 ปีจนถึง3 ปี ในเมืองหลวงในเมืองใหญ่ พ่อแม่ ไม่มีเวลาก็อาจจะไปฝาก ศูนย์เด็กเล็กเนอร์เซอรี่ บิดามารดาคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ศูนย์เด็กเล็ก ประจำหมู่บ้านประจำตำบลทั่วประเทศครับ อัตราจ้างครับครูที่ดูแลเด็กเล็กๆอายุ1 ขวบถึง3 ขวบเนี่ย เป็นลูกจ้างครับ บางคนอยู่มา10 ปี 15 ปี 20 ปี ไม่ได้บรรจุครับ เป็นลูกจ้าง สวัสดิการก็ไม่มี แต่เด็กใหม่ ที่มีเส้นมีสาย เป็นลูกเป็นหลานของครูบาอาจารย์ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง อยู่ในศูนย์เด็กเล็ก แซงหน้ารุ่นพี่ที่เก่าแก่นั่งมองรุ่นน้องที่เงินเดือนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ตัวเองเงินเดือนไม่เพิ่ม ต้องดูแลครอบครัว ท่านรัฐมนตรีไปไหนแล้วครับ กลับไปดูแลศูนย์เด็กเล็ก ดูแลครูที่สอนเด็กเล็กด้วย ลำบากมากร้องเรียนสสอยู่ตลอดเวลา ท่านประธานที่เคารพครับ มาตรา 11 องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ท่านให้เขาดูแล ตามมาตรา 8 เนี่ย ให้เขาดูแล ทุกอย่าง ในวงเล็บ 4ท่านประธานครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่จัดการศึกษาเพื่อบรรลุเป้าหมาย ตามมาตรา 8 วงเล็บ 1 2 3มอบหมายให้เอกชนเข้ามาบริหารจัดการหรือดำเนินการโดยใช้ทรัพยากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้ หมายความว่าไงครับ คุณให้เขาเรียนฟรีแต่จะให้เอกชนเข้ามาบริหารจัดการ ได้ยังไงครับ เอกชนเขาเป็นมูลนิธิที่ไม่หวังผลกำไรเหรอครับ เอกชนเขามาเข้าบริหาร ทรัพยากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็ต้องการกำไรในเมื่อเขาต้องการกำไรแล้วเด็กล่ะครับ ผู้ปกครองนะครับเสียหายไหมครับ มันขัดแย้งกันในตัวคุณให้เรียนฟรีแต่ให้ เอกชนมาบริหารจัดการ เอกชนมาบริหารจัดการก็ต้องการมีกำไร ทำได้เหรอครับ กรรมาธิการต้องไปแก้นะครับ ในวงเล็บ5ครับ รัฐมีหน้าที่จัดการศึกษาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามมาตรา 8 เหมือนกัน มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือ นะครับตามวงเล็บ 1 2 3 4 จัดการศึกษาดังกล่าว รัฐ จะมอบหมายให้เอกชนเข้าบริหารจัดการหรือดำเนินการโดยใช้ทรัพยากรของรัฐก็ได้ มันได้เหรอครับ แล้วเมื่อเกิดความเสียหายใครรับผิดชอบ เอกชนมาบริหาร พัสดุวัสดุของราชการ แล้วเอาผลกำไรไป แล้วเด็กนักเรียนพ่อแม่ผู้ปกครองเสียหายแน่นอนเขาต้องการกำไรไงครับ ทำได้ยังไงครับ กรรมาธิการต้องไปแก้ มาตรา 11 อย่าให้ผู้มีอิทธิพล เข้ามาครอบงำและเข้ามาสร้างความยุ่งยากให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบต.
ท่านประธานครับ มาตรา 22 ให้เรียน อายุ 6 ปีถึง 12 ปีเรียนฟรีก็คือว่า เข้า ศึกษาโดยที่ไม่ต้องสอบ แต่ ถ้าไปแย่งกันเข้าโรงเรียนดังๆเนี่ยจะต้องจับฉลาก โรงเรียนดังต้องจับฉลากทีนี้จับฉลากไม่ได้ไปไหนครับ ทำไมคุณต้องระบุถึงขนาดนั้น ถ้าเขาจับฉลากไม่ได้ให้เขาไปที่ไหนครับ ถ้าคุณบอกให้เขาจับฉลากคุณต้องบอกที่ไปเขาด้วยให้เขาไปไหนต่อ จับฉลากไม่ได้ให้ไปไหนต่อ ท่านประธานครับ แล้วเอาผู้ว่าราชการ จังหวัดมาเกี่ยวข้องด้วย ปีละครั้งครับให้ผู้ว่าเรียก หัวหน้าส่วนราชการที่เป็นสถานศึกษาทุกแห่งมาประชุมปีละครั้ง พร้อมกับเขาเรียกว่า ผู้เกี่ยวข้องทางการศึกษาในจังหวัดนั้นมาประชุมปีละครั้ง ผมคิดว่า เขาจะประชุมตอนที่เด็กจะสอบเข้าโรงเรียนมัธยมครับ มัธยมประถมโรงเรียนดังๆ เรียก ผู้บริหารมาฝากคนนั้นคนนี้ฝากเด็กคนนั้นคนนี้หรือเปล่า เอามาทำไมครับ ให้มามอบนโยบายให้กับ สถานศึกษาในจังหวัด แล้วนโยบายของกระทรวงล่ะครับอยู่ที่ไหน ซ้ำซ้อนแล้วครูบาอาจารย์จะไปยึดถือนโยบายของจังหวัดหรือยึดถือนโยบายของกระทรวง ไปแก้ไขด้วยนะครับ ท่านประธานครับ วันนี้ พระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย ไม่ดีเลยครับ ไม่รอบคอบครับ ฝากท่านประธานครับว่า อยากจะให้กรรมาธิการได้แก้ไข อย่างรอบคอบให้มากที่สุดเพื่ออนาคตของประเทศ อนาคตของประเทศอยู่ที่เด็กเหล่านี้ที่จะเติบโตต่อไป อย่าทำลายเขาเลยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ